การค้าทาส ทาสเกิดขึ้นภายใต้สังคมที่มีชนชั้น ระบบทาสจึงปรากฏขึ้นมาแล้วในอารยธรรมเริ่มแรกของโลก ประมาณ 5,000 กว่าปีที่ผ่านมา ในดินแดนเมโสโปเตเมีย อียิปต์ อินเดีย จีน เป็นต้น และปรากฏมีทาสในทุกๆอารยธรรมต่อมา จากการสงครามผู้แพ้ถูกจับมาเป็นเชลยศึก และนำมาใช้เป็นทาสทำงานรับใช้ หรือเป็นแรงงานในการก่อสร้างสิ่งก่อสร้างขนาดใหญ่ของรัฐ เช่นการสร้างพีระมิดเป็นต้น สมัยของกรีกและโรมันมีการทำสงครามกันอย่างหนัก ทาสจึงมีจำนวนมากถึง1 ใน 3 ของประชากร ที่เป็นแรงงานรับใช้ในครัวเรือน รวมถึงในเกมแลกชีวิตอย่างกลาดิเอเตอร์ สงครามจึงเป็นจุดเริ่มต้นของการก่อกำเนิดทาส แต่การค้าทาสเพื่อเป็นแรงงานจริงๆเริ่มมาจากหัวหน้ากลุ่มชนเผ่าในแอฟริกา ที่มีการทำสงครามกันอยู่บ่อยๆ และมีทาสเป็นสินค้าที่มีชีวิต มีการแลกเปลี่ยนซื้อขายทาสระหว่างกัน และยังขายทาสให้กับพ่อค้าชาวอาหรับ เอาไปเป็นแรงงานทำงานหนักในตะวันออกกลาง แลกกับอาวุธดินปืน กระสุนเพื่อนำไปสู้รบกัน มหาอำนาจทางทะเลในยุคแรกๆ ทั้งโปรตุเกสและสเปน ต่างก็มีส่วนร่วมในการค้าทาส โดยเฉพาะสเปนที่มีความสามารถในการต่อเรือ และเป็นผู้นำในการเดินเรือออกทะเลลึก ได้นำเข้าชาวแอฟริกัน เพื่อนำมาใช้เป็นแรงงานทาสในมลรัฐฟลอริดา ในช่วงทศวรรษที่ 1560 ส่วนพ่อค้าชาวโปรตุเกสก็ได้เข้าร่วมในการค้าทาสเช่นกัน เพื่อนำไปขายในยุโรปในช่วงที่กำลังมีการปฏิวัติอุตสาหกรรม คนแอฟริกาผิวดำเข้าไปเป็นทาสในอเมริกาเนื่องจากถูกบังคับขายแรงงานทาสจากการค้าทาสข้ามมหาสมุทรแอตแลนติกที่ครอบคลุม3ทวีป หรือที่เรียกว่าสามเหลี่ยมค้าทาสได้แก่ทวีปยุโรป แอฟริกาและอเมริกา กล่าวกันว่ามีชาวแอฟริกาอย่างน้อย 12 ล้านคนถูกขายเป็นทาสในช่วงคริสตศตวรรษที่ 16 ถึง 19 ทาสเหล่านี้ถูกนำมาใช้แลกเปลี่ยนกับสินค้าจากยุโรป รวมทั้งถูกนำไปขายในหมู่เกาะเวสต์อินดีสและทวีปอเมริกาเหนือ ทาสส่วนหนึ่งเสียชีวิตจากการเดินทางบนเรือที่มีสภาพแออัด และใช้ระยะเวลาเดินทางยาวนาน เมื่อไปถึงอเมริกาพวกทาสจะถูกนำไปใช้แรงงานในพื้นที่เกษตรกรรม โดยเฉพาะในไร่ฝ้ายของมลรัฐทางภาคใต้ของอเมริกา ต่อมาก็ได้กลายเป็นสาเหตุสำคัญของสงครามกลางเมืองในอเมริกา ระหว่างฝ่ายเหนือที่ต้องการเลิกทาสและฝ่ายใต้ที่ต้องการใช้แรงงานทาส ฝ่ายเหนือเป็นผู้ได้ชัยชนะและนำมาสู่การเลิกทาสในสมัยของประธานาธิบดีอับราฮัมลินคอล์นในที่สุด คนที่ตกเป็นทาสมีสภาพที่ย่ำแย่ ถูกบังคับกดขี่ใช้แรงงานหนัก รวมทั้งการละเมิดทางเพศและอื่นๆที่เป็นลักษณะของการละเมิดสิทธิมนุษยชน แม้การค้าทาสค่อยๆหมดไปจากสังคมต่างๆและกลายเป็นเรื่องผิดกฎหมายในปัจจุบัน แต่เรายังคงพบเห็นการค้าทาสในรูปแบบของการค้ามนุษย์ที่ยังคงมีการลักลอบกระทำการอยู่อย่างต่อเนื่อง